บ่หัว แล้วเตะตายแล้วต้องดาวก่อน
สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
ดาวกัน
อยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศฮักแพงไปทุกทุกท่านเด้อ
แน่ลูกมาอีกแล้ว
อ้ำพี่น้องเอ้ยมาพบพ่อ สาวซุยหยอกอาเต้กะทาอี อืม หยอกหลินกันไปหยอกหลินกันมาพี่น้องเอ้ย ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
อย่าพาไปทางนั้นน้องสิตกซานมาพี่มาเล่นนะพี่เออเล่นนี่แหละ
อืม อืม อืม
นั่งตกจัง
อืม
สบายดีพี่น้อง เล่นกับน้องอาเต้กับน้องอี
นั่นไง
มาลูกหลามา
โอ้ยขึ้นขึ้นร้ายเลยน้อง
ถักกล้องลูกหลา
สวัสดีป่าลุง
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ อ่ะอย่าอยู่กันลูกหลา
อย่าลงไปอีพาน้องขึ้นมามันสิวิ่งนะ
อ่ะอ่ะอีพาน้องขึ้นมาลูก
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะ
ไปเหี่ยว เดี๋ยวเป็นชุกเดี๋ยว
<laughs> มาลูกหลามา
วันเร็ว
<laughs> ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องหาอีลูก อืม
มันโมเมนอีอันนี้ผ้าห่มติวชิพาเห็ดอะไรอีก
อืม สาวสุย
โมแมน
หยอกกับ น้องอันติและน้องอี
เออ ผ้าห่มติวอันนี้นะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย คันบ่ให้พอจักหยอกให้หายเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs>
มันพูนอีอยู่พูนอีไปรีอยู่ข้างตู้เย็นพูน
ไปลูกไปหาไปลูกไปเราหาอีเด้อเด้อ
ไปเอาอีน้อยไปดึงอีมาอีในขางตู้เย็นน่ะ
อ่ะ
ไปดึงเอาอีว่าอีอีไปดีกินน้ำเย็นน่ะไปดึงอีมา
อ่ะ เราหาอี
ไปดึงอีมาไว้น่ะอีในขางตู้เย็นน่ะลูก
อืม
ไปเอาอีมา เออเอามาอืม อีเขาตู้เย็นบ่
มาลูกอย่าเห็นนายอีบ่ลูกบ่
เห็นบ่
อย่าเห็นนายอีมากราบเอามา ทักพี่น้องลูกอีมาแม่สิบอกมา
มันบ่มี
มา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 ลูกมา
อีรูบี้
อืม
มันบ่แม่นอันนี้ผ้าห่มติว
อืม มาทักพี่น้องลูกมาก็มาอีมามามาลูก
ใส่ปีมันอยู่ใส่
อืม อืม
โอ้ย อีหยังเลยนะ
ปุ่นสาวสวยอุ้ยสาวสวยเพิ่นมักม่วนได้พุ่น <laughs> อือๆอ่ะ สาวสวยเพิ่นมักม่วนกับอันน้องอาเต้
เอาเซ็ตบกได้อยู่ในนี่นะบกได้ในนี่นะบกไอ้กัดมันเนี่ยบกเบิ้งเสียบกกัดมันเบิ้งนี่เป็นบก
กับน้องอี ปก ปกน้องอีใจขาดตายแท้ๆแหละแบบสินะ <laughs> ปล่อยออกมาปล่อยออกมามาสบายดีลูกหลามา เต้น้อยเอ้ยอีอวยหน้ามาลูกสบายดีถักก่อน
สบายดีป่ะลุงไว้
สบ
มาดีป้าลุง
เออ สบายดีลูก
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องอย่าซีเรียสเด้ออย่าดราม่าว่าแกล้งนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยหยอกม่วนซื่อ
อืมความบันเทิงแม่นแม่น <laughs> หยอกม่วนเนาะ คันบ่ได้หยอกก็บ่ได้แต่ละมื้อเพิ่นหยอกคุมื้อมื้อหนึ่งเท่าใดเทื่อ อืม
ๆมันบ่มีผู้ให้หยอกพี่น้องเอ้ยมีแต่น้องอาเต้กับน้องอีนี่
อืม
ระวังจอกแตกเด้อกินใส่น้ำกินใส่จอกยางเด้อฮัมมีอยู่บ่ ผมหากินน้ำไปหาน้ำ
กินงามๆลูกหล่ะกินงามๆ
เย็นบ่
บีบได้บ่ลูกจับดีๆลูกเด้อ จับดีๆ
เน้น
โอ้เบิ่งพี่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 แม่เอาจอกให้ลูกมา
อีไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาลูกหลานมามา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ลูก บ่หายพี่ลูกพี่มากินพี่ลูกมา
โอ้
ป้าโทษสิพี่หล่าอุ้ย มันสิมันสิเข้าคอลูกมันสิเข้าคอเข้าคอตายแท้ๆบาดนี่
อีดูใจ
เบิ่งแม่บีบอ้าย โอ้ยเป็นบ้าเลยน้ำอ้ายอยู่พี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็หายว่าสั่น
เงี้ยวอ่ะ
หายน้ำอ้ายอ้ายมาแล
เยอะกันเด้อ
เมื่อคันเมื่อยามใดนี่หลักเมื่อปลา เมื่อปลาและคันบ่หลักเมื่อปลาก็เห็นอ้ายเมื่อเพิ่นให้
อีดูใจ เต็มเดียว
อ้ายเมื่อแล้วแล้วก็ให้ตามหลัง
ไออีไปเยี่ยว
ไอ้เป็น
อย่าไปอย่าไปไออีไปเยี่ยว
ไอ้อีน่ะก็โอ้ยเนาะลบหมอกลบขาวอยู่ไอ้อีเอ้ย
ไม่เดียว
ไปน้ำอีกแล้ว
ไป มา
ถ่ายทิวทัศน์ไปรอบๆพี่น้องเอ้ย
ห่าเท่าไปตัดลุยไป ไปแล้วไหมไปน้ำเท่าอ่ะ จะไปไหม
ไป ไปลงหลุมบ่ลูกไปไอ้อีเอ้ย
อีน้องนมแม่ อี อี อี
พาน้องลงหลุมซะก่อนลูกพาน้องลงหลุมซะก่อน
ลง หมอนนะ
ถือเอาเกิบลาเอ้ยถือเอาเกิบลูกไอ้อีก็ถือเอาลูก
เอา เอาไปถือเกิดมา
อืม อืม ต้องหาพ่อใหญ่บ่ลูกบ่ ไป ถือเอาลูกหละมันถือน่ะใส่เกิบหละเด้
อีดูใจ
ถือเกิบถือเบื้องนี่ลูกเบิ่ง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 แม่ถือหาถือให้มา อ่ะอ่ะอ่ะปลดปลดลูกนี่ปลดเบื้องนี่ลูก
อี
ใส่เกิบก็บ่ถือเบื้องแล้วพาไปพี่น้องอ่ะไปจ้ะนะ อีอย่าเมื่อได้น้องเสนะอีผู้ลงหลุมผู้อีลงหลุมพูน ลงหลุมรถเสนะได้ลูก อือ ลงหลุมผู้เออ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  ยันน้องยันโลดนั่น เพิ่นสิลงหาพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ปนด ปันเกาว่า
โดยโดยลูกโดย
ปนดปันเกาว่า
โดย เห็นพ่อใหญ่น่ะติดติดพ่อใหญ่
แม่อีไปดัก
ย่าง ใส่เกิบถือเบื้องในลูก ปลดออกใหม่ลูกปลดออกใหม่ ปลดออกใหม่ซะละ ปาดโธ่ อาศัยประโลดจ้ะนะ หลานสิไปไสลูกหลานสิไปไส ฮะ บ่เต้นหน่อยลูกเอ้ย หลานไปไสลูก อ่ะเบิ่งรอบๆไปพี่น้อง ทิวทัศน์ ทิวเบิ่งทิวทัศน์รอบๆไปชมวิวไป
แม่เลี้ยวมือจับ
ตาม
เลี้ยวมือ
ข้างเฮือนข้างซ่านเนาะ อันนี้ก็น้องแม่ใหญ่เขียวอันนี้ น้องเลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนมากินปลานำกันเด้อตกแรงนี่
มึงตั้งง่ายเลยใช่
แม่ใหญ่เขียวเลี้ยงหลาย อยู่ ย่างลงมาเฮือนลังหลุมนำลานลงมาพี่น้องเอ้ย อ่าโทลูกเห็นยังลูกอย่าเกลือขี้ดินนะลูกเอ้ย อืม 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 อืมป้าเก่งหลายเก่งหลายหยกโป้บ่ลูกบ่ อืม นี่ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยอืม พาพ่อแม่ เอฟ ซี มาส่ม น้องอาเต้ ความดื้อและความรักเนาะพี่น้องเนาะ ยามหนารักก็รักยามดื้อก็โอ้ย บ่เป็นตาจากเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเลย มาเลยแข่งกันอาไปซีโนดก่อน
ลงมาหอด หอดเฮือนแม่ใหญ่เต้ลังหลุมพี่น้องเอ้ยหานแม่ใหญ่เต้ลังหลุม คือแลนไว้เถอะลูกคือแลนไว้แท้ ล่มเด้อล่มเด้อ อืม พาน้องล่มเด้อไออีเด้อลูกเด้อ อืม อืม อ่ะแล่นเซ็งกันลูกแล่นเซ็งกันแล่นเซ็งกันมาไออีไผสิฮอดแม่ใหญ่มาอีมาไออีกับเต้น้อยไผสิฮอดแม่ใหญ่ นะ <laughs> อ่าโทไออีคนเก่งไออีคนเก่งอาเต้ยอมแล้วอาเต้ยอมแล้วผู้นางอยู่แจ้ก็จอดอยู่ผู้อืมอืมอืมอาเต้ยอมแล้วอืมอืมแล่นเสียงกันมาหาผู้ใหญ่เออแม่ใหญ่ลูกมาป้าโถโถเก่ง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 ยกโป้ยกโป้ยกโป้ฮอดแม่เลยยกโป้เอออืมอาสมมาพอควรพ่อแม่เอ้ยมาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวก็สิโจคลิปมีนะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเพื่อเป็นแรงมกแรงใจเนาะพี่ฮะน้องเอ้ยขออวยไส้ให้พรใน เอฟ ซี ทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งมันยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจสบายดี